สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกที่จะ รายงานให้ทางพี่น้องสื่อมวลชน ทราบเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกาะติดสถานการณ์พัฒนาการชายแดนไทย- กัมพูชานะครับอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งซึ่งผมจะพูดเป็นภาษา ไทยและภาษาอังกฤษก่อนนะครับหลังจากนั้นผมจะอัปเดตข้อมูลสถานการณ์อื่นๆนะครับเป็นการแถลงข่าวทั่วไปของกระทรวงซึ่งก็จะทำ เป็นสองภาษานะครับ ก็เริ่มจากการช่วงเกาะติดสถานการณ์วันนี้นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทย- กัมพูชานะครับ ก็ การประชุม คณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี นะครับ General Border Committee นะครับเมื่อเช้าของวันนี้นะครับคณะผู้แทนไทยโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางไปกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับเพื่อเข้าร่วมการประชุม จี บี ซี สมัยวิสามัญ ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ของท้องถิ่นมาเลเซียนะครับก็ตรงกับประมาณบ่ายโมงของประเทศไทย และเสร็จสิ้นไปเมื่อประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับของมาเลเซียคือบ่ายสองของเรานะครับอย่างที่ทราบกันดีนะฮะในการประชุม นี้นะครับ ทั้งมาเลเซียสหรัฐและจีนได้รับเชิญให้เข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการณ์ โดยประเทศเหล่านี้ไม่ได้มีส่วนใดๆในการ เจรจาผลลัพธ์ของการประชุม เนื่องจากการประชุมต้องขอย้ำว่าเป็นนกลไกหารือทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชาเท่านั้นนะครับ เมื่อสักครู่ ทางหัวหน้าคณะผู้แทนไทยท่านพลเอกณัฐพลนะครับได้จัดแถลงข่าวเกี่ยวกับผลการประชุมไปแล้ว ซึ่งเป็นการแถลงสดจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งคิดว่าทุกท่านก็ได้ติดตามรับชมกันไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามผมขอสรุปรายละเอียดคร่าวๆให้ทางสื่อมวลชนที่นี่ทราบดังนี้นะครับ ผลของการประชุมสรุปได้ว่ามี สี่ข้อนะฮะข้อแรก ก่อนที่จะมีการประชุม จี บี ซี จะเริ่มขึ้นวันนี้นะครับประธาน จี บี ซี ของทั้งสองฝ่ายได้เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียท่านอันวา อิบราฮิมนะครับซึ่งท่านยินดีที่เห็นการหยุดยิงและความคืบหน้าที่ดีของการหารือในกรอบ จี บี ซี และได้ยืนยันชัดเจนว่ามาเลเซียและประเทศสมาชิกอาเซียนต่างๆเห็นตรงกันและสนับสนุนให้ใช้กลไกทวิภาคีในการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่ง ย้ำนะครับสอดคล้องกับท่าทีของประเทศไทยนะครับข้อสองทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะปฏิบัติตาม ข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยไม่เสริมกำลังเข้าไปเพิ่มเติมหลีกเลี่ยงการกระทำที่เป็นการยั่วยุ ทั้งในทางการทหารและการให้ข้อมูลบิดเบือนหรือให้ข่าวเท็จ เคารพกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และจะเร่งเก็บศพเก็บร่างผู้เสียชีวิตกลับประเทศอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีรักษาช่องทางการพูดคุยผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่นะครับ ข้อสาม อีกเป็นอีกผลลัพธ์หนึ่งที่มีความสำคัญคือทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องให้มีคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือที่เรียกว่า Interim Observer Team ที่นำโดยผู้ช่วยผู้ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียนะครับและผู้ประกอบและประกอบไปด้วยผู้ช่วยทูตทหารของประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับประจำประเทศไทยและกัมพูชาเท่านั้น ซึ่งจะเข้าไปสังเกตการในพื้นที่ของแต่ละฝ่ายเป็นระยะโดยไม่มีการข้ามแดนระหว่างกันนะครับ ข้อสี่ หลังจากนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือที่เรียกว่า อาร์ บี ซี ซึ่งก็จะนำโดยผู้หัวหน้าคณะก็จะเป็นผู้ แม่ทัพภาคนะครับภายในสองสัปดาห์จากนี้และจะมีการประชุม จี บี ซี หัวหน้าคณะคือระดับรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมนะครับ อีกทั้ง อีกครั้งหนึ่งในเดือน หนึ่งเดือนข้างหน้านี้นะครับดังนั้นสองอาทิตย์จากนี้ก็จะมีการประชุม อาร์ บี ซี และหนึ่งเดือนจากนี้จะมีการประชุม จี บี ซี นะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการตามผลการประชุมของวันนี้นะครับ คณะผู้แทนไทยทั้งหมดรวมถึงผู้แทนของกระทรวงการต่างประเทศที่เข้าร่วมอยู่ในคณะเนี่ยมีกำหนดจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในช่วงค่ำของวันนี้นะครับโดยในวันพรุ่งนี้ก็คงจะสามารถรายงานรายละเอียดบรรยากาศของการประชุมเพิ่มเติมโดยละเอียดต่อไป นะครับ ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศได้มีการจะมีการดำเนินการล่าสุดนะครับคือในอีกประมาณสองชั่วโมงข้างหน้า นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านมาริศ จะเป็นประธานการประชุมออนไลน์กับเอกอัครราชทูต เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรประจำองค์กรต่างๆนะครับและกงสุลใหญ่ทั่วโลกเพื่อให้ได้รับทราบข้อมูล ล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทย- กัมพูชารวมทั้งจะได้รับทราบผลของการประชุม จี บี ซี ล่าสุดของวันนี้นะครับเพื่อนำไปชี้แจงทำความเข้าใจกับรัฐบาลกับองค์การระหว่างประเทศกับสื่อมวลชนท้องถิ่นและภาคส่วนต่างๆต่อไปนะครับ จริงๆเรื่องนี้ท่านเอกอัครราชทูตต่างๆผู้แทนของเราก็ได้ทำความเข้าใจ ไปอย่างต่อเนื่องนะครับแต่วันนี้ก็จะนำเรื่องความคืบหน้าของผลการประชุม จี บี ซี มา มาอัปเดตท่านต่างๆเพื่อให้ท่านนำไปขยายความต่อไปนะครับในขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศ ต้องการที่จะติดตามและประเมินระดับความเข้าใจของนานาประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ด้วย ซึ่งในส่วนที่เกี่ยว เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาประชาชนไทยและชุมชนไทยที่อาศัยอยู่ในเมืองต่างๆทั่วโลกนะครับรวมถึงนครลอสแอนเจลิสนครนิวยอร์กก็ได้มีการรายงานข่าวมาเรื่อยๆเกี่ยวถึงกิจกรรมการรวมตัวกันเพื่อแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของคนไทย ผมจึงถือโอกาสนี้ขอขอบคุณในการสนับสนุนรัฐบาลและกองทัพไทย ในห้วงสถานการณ์ความตึงเครียดกับกัมพูชาดังที่ผ่านมานะครับ เช่นเดิมครับสุดท้ายผมขอให้พี่น้องประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการบริโภคข่าวสารข้อมูล และติดตามข่าวสารผ่าน การตรวจสอบแล้วจากช่องทางทางการเท่านั้นเพื่อให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและป้องกันการเผยแพร่ข่าวบิดเบือนต่างๆซึ่งทั้งหมดนี้จะมีการ ช่วยให้สถานการณ์ความตึงเครียดคลี่คลายลงได้ครับ Now I would like to update uh, what I've just said regarding the current situation between Thailand and Cambodia um, in English. Um, it's part of the situation updates. After this, I will uh, continue with um, the press conference in, in the general, other general matters. On, on the um, Thai-Cambodian border situation, uh, earlier this morning, the Thai delegation led by General Nattapon Nakpanit, Acting Minister of Defense, departed um, for Kuala Lumpur to attend the extraordinary session of the G B C meeting. The official meeting took place from fourteen hundred hours local time and lasted around one hour. Uh, Malaysia is one, one hour ahead of us. In this meeting, Malaysia, the United States, and China were invited to participate as observer. However, they did not take part in the negotiations of the outcome documents, thus preserving the G B C as a purely bilateral mechanism between Thailand and Cambodia. This is very much in line with Thailand's objective. A couple, a couple of hours ago, our head of delegation, General Nattapon, held a press conference live from K L to announce the outcomes of the meeting. I assume that many of you have already followed that press conference. I shall summarize some key salient points. Uh, first, prior to the G B C meeting, the head of delegation of both sides had the opportunity, opportunity to pay a courtesy call on the Prime Minister Anwar of Malaysia. The Malaysian Prime Minister welcomed the ceasefire and the positive progress made in this round of Thailand-Cambodia G B C discussions.
And reaffirmed that all ASEAN members supported the resolution of the Thai-Cambodian border issues within existing bilateral mechanism. This position is fully aligned with Thailand's approach. Second, both Thai, Thailand and Cambodia reaffirmed their commitment to a strict ceasefire with no further, further reinforcement, to refrain from any provocative actions, including military actions or the dissemination of disinformation or fake news, including the prompt and dignified repatriation of the remains of the soldiers, to maintain open channels of communication through existing bilateral mechanisms. Third, which is a, another important outcome, is the agreement to establish an interim observer team, in short I O T, composed of defense attaché from ASEAN embassies in Thailand and Cambodia, led by the Malaysian defense attaché. The observer team will conduct regular observations in each respective side of the border without crossing the border. And fourth, follow-up uh, of the R B C meeting will be, will be convened within two weeks to coordinate the implementation of today's outcomes. And another G B C meeting will be held in one month's time on implementation progress of this meeting. <clears throat> The Thai delegation, <coughs> sorry, the Thai delegation, including representatives from the Ministry of Foreign Affairs, is scheduled to return to Thailand late tonight, and we will likely hear more details about their meetings and the atmosphere of the meeting, uh, tomorrow. Additional outreach, uh, taken by the Ministry of Foreign Affairs. In about two hours from now, the uh, Foreign Minister, Marit, will chair an online meeting with Thai ambassadors and consul generals from our embassies, permanent missions, and consulate generals around the world. This is a session where our ambassadors and diplomats stationed all over the world will be kept up to speed on the latest development so that they can continue to effectively engage with governments, international organizations, local media, and interested sectors on what is happening along our border. This is something they have done all along, but today will be another update of the G B C meeting. At the same time, the ministry is interested in following and assessing the understanding of the international community as it relates to the current border situation. Here, I would like to note that the ministry is also receiving reports of gathering of Thai communities abroad, such, such as in Los Angeles and New York, and other places, to show their solidarity with the Thai people at home. We thank them for that support for the government and the army during these times of tensions with Cambodia.
Lastly, as always, I should like to seek the public's cooperation to follow news and information with increased caution and to rely on official source for verified information. This is to obtain accurate information and prevent the spread of misinformation and disinformation. Your cooperation on this matter will certainly help de-escalate existing tensions in one way or another. I thank you, and that's the, the first part of the situation updates on, on Thailand, Cambodia situation. Now I will proceed with um, the press conference in Thai again. ผมขอกลับมา แถลงข่าวในเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับไทยกัมพูชานะครับ ผมมีอีกสองเรื่องด้วยกันนะครับที่จะเรียนทางพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้นะครับเรื่องแรกคือเรื่องการสัมมนาหัวข้อ Safeguarding Digital Societies Preventing Scams Combating Cybercrimes ภายใต้โครงการ Enhancing Security Cooperation in and with Asia หรือ ไอ ซาวา Plus นะครับในวันพรุ่งนี้วันที่ แปด สิงหาคมเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น คณะผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวง ดี อี นะครับจัดงานสัมมนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แนวนโยบายและกรณีศึกษาของภาครัฐและเอกชน ไทยกับสหภาพยุโรปในการจัดการกับปัญหา online scam ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลไทยในปัจจุบันนะครับงานสัมมนาครั้งนี้เป็นโอกาสส่งเสริมความร่วมมือกับสหภาพยุโรป ด้านความมั่นคงทางไซเบอร์และการต่อต้าน online scam ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างและสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลทั่วโลก เกี่ยวกับเรื่องนี้ฝ่ายไทยมีความพยายามจัดการกับปัญหา online scam อย่างต่อเนื่องในทุกมิติ โดยไทยได้ดำเนินการอย่างแข็งขันและจริงจัง และพร้อมขยายความร่วมมือต่อไปกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มทั้งในและนอกภูมิภาคครับ สำหรับความร่วมมือในวันพรุ่งนี้เป็นความร่วมร่วมมือภายใต้โครงการ ไอซาวา Plus ซึ่งเป็นโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์เพื่อความร่วมมือใน อินโดแปซิฟิก ของสหภาพยุโรปที่เปิดโอกาสให้ ไทยสามารถพัฒนาขีดความสามารถของหน่วยงานและบุคลากรด้านความมั่นคงรวมถึงแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์และแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศกับฝ่าย อี ยู ในสี่สาขานะครับ สี่สาขาได้แก่ความมั่นคงทางทะเลความมั่นคงทางไซเบอร์การบริหารจัดการวิกฤตและการต่อต้านการก่อการร้ายและแนวคิดสุดโต่งที่นิยมความรุนแรงนะครับสื่อมวลชนที่สนใจสามารถลงทะเบียนโดยการสแกน คิว อาร์ Code ตามจอนะครับ เพื่อเข้าร่วมในพิธีเปิดที่โรงแรม V ราชประสงค์เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไปนะครับโดยขอเรียนว่าท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศท่านรัชชาลีจันทร์จะเป็นประธานกล่าวเปิดในงานสัมมนาครั้งนี้ด้วยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับและก็เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ต่างประเทศกรอบความร่วมมือแม่น้ำโขงล้านช้างนะครับหรือ เอ็ม แอล ซี ครั้งที่สิบที่เมืองอันหนิงสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีกำหนดการเดินทางเยือนเมืองอันหนิงมณฑลยูนนาน ประเทศจีนนะครับระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคมเพื่อเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างหรือแม่โขงล้านช้าง Cooperation ครั้งที่สิบ ในการประชุมครั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นประธานร่วมกับนายหวังอี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน หัวข้อหลักของการประชุมคือ Golden Decades Staying Committed to Building a Better Community Through Solidarity นะครับซึ่งสะท้อนความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก เอ็ม แอล ซี ที่กำลังจะครบรอบ สิบ ปีและก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่สองในปีหน้า โดยที่ประชุมจะทบทวนความก้าวหน้าและความ ร่วมมือภายใต้กรอบ เอ็ม แอล ซี ที่ผ่านมาและหารือแนวทางกระชับความร่วมมือในอนาคตให้มีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในลุ่มน้ำโขงและสาธารณรัฐประชาชนจีนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของประเทศไทยเราจะผลักดันความร่วมมือในการแก้ไขและรับมือกับความท้าทายที่เร่งด่วนของอนุภูมิภาคเช่นการปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดน การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ รวมทั้งแสดงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพการประชุม เอ็ม แอล ซี Summit หรือการประชุมผู้นำ เอ็ม แอล ซี ครั้งที่ห้าในช่วงปลายปีนี้นะครับ กรอบความร่วมมือ เอ็ม แอล ซี มีสมาชิกหกประเทศได้แก่กัมพูชาจีนสปป.ลาวเมียนมาไทยและเวียดนามนะครับโดยไทยเป็นประธานกรอบ เอ็ม แอล ซี ร่วมกับจีนสำหรับวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรอบ เอ็ม แอล ซี เป็นข้อริเริ่มของไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และมีประเทศจีนเป็นผู้ร่วมผลักดันให้ได้รับการจัดตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม ความเชื่อมโยงและพัฒนาอย่างยั่งยืนในภูมิภาคอนุอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ และรวมถึงการลดล้ำ ลดความเหลื่อมล้ำด้านการพัฒนาระหว่างประเทศทั้งนี้กรอบ เอ็ม แอล ซี นับเป็นกรอบความร่วมมือด้านทรัพยากรน้ำกรอบแรกที่มีประเทศ <coughs> ลุ่มน้ำโขงเข้าร่วมอย่างครอบคลุมทั้งประเทศต้นน้ำจนถึงประเทศปลายน้ำครับ และนั่นคือการแถลงข่าวทั้ง สาม หัวข้อนะครับ ผมจะขอเรียน สอง หัวข้อหลังเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Um, I will continue my press conference on the two second issues in English. In English. Um, First, the seminar on safeguarding digital societies, preventing scam, combating cybercrime under iSawa Plus project. On Friday, the eighth of August, the Ministry of Foreign Affairs will join the Ministry of Digi- uh, Digital Economy and Society and the delegation of the European Union to Thailand to jointly organize a seminar entitled Safeguarding Digital Societies, Preventing Scam, Combating Cybercrime. The objectives of this seminar is to exchange policy insights and case studies from both Thailand and the European public and private sectors on how to tackle online scams, which is currently a top priority for the Thai government. The seminar will therefore be an important opportunity to strengthen Thailand-E U cooperation in cybersecurity and combating online scam, which have had widespread impacts on the public and caused significant economic damage globally. The seminar also reflects Thailand's continued efforts to tackle online scams in all dimensions. Thailand has been actively and seriously implementing its policies and actions and is ready to expand cooperation with all stakeholders, both regional and international. An example is our cooperation under the iSawa Plus project, which is part of the European Union's Indo-Pacific Strategy for Cooperation, providing opportunities for Thailand to enhance the capacity of its agencies in the security sector, as well as to exchange knowledge, experience, and best practices with the E U in four key areas, namely maritime security, cybersecurity, crisis management, and counterterrorism, and the prevention of violent extremism. Interested members of the media are invited to register by scanning the Q R code displayed on screen to attend the opening session of the seminar, which will take place from fourteen hundred hours to fourteen fifteen. Please note that uh, His Excellency Mister Rat Charlie Chan, Vice Minister for Foreign Affairs, will preside over the opening of the seminar. Uh, thirdly, uh, on the, my last issue, Minister of Foreign Affairs uh, will attend the tenth Mekong Lan Chang Cooperation M L C Foreign Ministers meeting in Kunming, uh, People's Republic of China, during the thirteenth to fifteenth of August twenty twenty-five.
The Minister of Foreign Affairs, Mister Marit, is scheduled to lead the Thai delegation to the tenth Mekong Lancang Cooperation, or the M L C Foreign Ministers Meeting, which is scheduled to be held in Anning, Yunnan Province, People's Republic of China, from thirteenth to fifteenth of August. At this meeting, the Foreign Minister will co-chair the session with His Excellency Mister Wang Yi, Minister of Foreign Affairs of the People's Republic of China. The main theme of the meeting is Golden Decade, Staying Committed to Building a Better Community Through Solidarity, reflecting the upcoming tenth anniversary of the M L C and the trans- transition into the, its second next decade next year. The meeting will review the progress of cooperation under the M L C framework to date and discuss ways to further strengthen collaboration in a more effective and beneficial manner for the people in the Mekong River Basin and China. Thailand will, will promote cooperation in addressing urgent shared challenges in the sub-region, such as combating transnational crimes, water resource management. Thailand will also reaffirm its readiness to host the fifth M L C Leaders Meeting at the end of this year. The M L C has six member countries: Cambodia, China, Laos P D R, Myanmar, Thailand, and Vietnam. Thailand currently serves as co-chair of the M L C framework alongside China for the term twenty twenty-four and twenty twenty-five. The M- M L C initiatives organized originated from Thailand in twenty twelve and was officially established with support from China in twenty sixteen. It aims to promote connectivity and sustainable development in the Mekong sub-region, and also to reduce development disparities among partic- participating countries. The M L C is the first water cooperation frame, framework in which all Mekong countries, including upstream and downstream nations, fully participate. And that ends my uh, press conference of today. I will now invite um, the media for any questions if you may have. ผมขอเรียนว่าตอนนี้จะเชิญหากทางสื่อมวลชนมีคำถามอะไรนะครับ ก็เรียนถามได้ครับ ขอทราบสังกัดนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ ไม่มีนะครับ โอเค ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ